ไปถึงปุ่นเลย
คณะศรัทธาสาธุชนพร้อมกันใส่บาตรพระสงฆ์ วันพระวันนี้ ครับ
ไปส่ง เขาก็ยกเต็มเต็มเต็ม ป้า เออเขายก
นี่เต็มมาน้องนี่ ใส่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  เนี่ยเต็มแล้วน้อง
ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง